วันนี้พี่เล็กพาทุกคนมาที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำนะครับ คือพี่เล็กเนี่ยทำงานเกี่ยวกับลอตเตอรี่อยู่แล้วอะเนาะก็พอที่จะมีโอกาสนะครับได้มาที่นี่นะฮะอยากจะให้ทุกคนดูว่าเนี่ยที่นี่นะครับ ร่มรื่นมากๆเลยนะฮะแต่สิ่งที่แปลกที่สุดเลยนะครับก็ไม่แปลกหรอกนะแต่เป็นข้อสงสัยละกันนะเป็นข้อสงสัยละกันว่าทำไมที่นี่เขาถึงปลูกต้นตาลซึ่งสถานที่ราชการต่างๆเนี่ยนะครับหน่วยงานต่างๆเนี่ยเวลาเขาปลูกต้นอะไรเนี่ยมันจะต้องมีความหมายนะฮะอย่างเช่นต้นลีลาวดีมันก็จะมีความหมายว่าสถานที่นี้เขาปลูกเพื่ออะไรแต่ว่าต้นตาลเนี่ยพี่เล็กยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่า เขาปลูกเพราะมันมีความหมายอย่างไรก็อยากจะถามเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับเผื่อว่ามีใครทราบนะฮะว่าต้นตาลเนี่ยเขาปลูกเนี่ยเพื่อ มันมีความหมายอย่างไร <laughs> เพราะว่าพี่เล็กเข้าไปค้นไปค้นใน Google แล้วก็แล้วนะไปค้นในฐานข้อมูลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็หา ในเรื่องของข้อมูลต้นตาลอะไรเงี้ยก็ก็ยังไม่มีคำอธิบายนะครับก็เลยอยากจะทราบว่าเออใครที่พอจะทราบเหตุผลตรงนี้ <laughs> ว่าทำไมถึงต้องเป็นต้นตาลและต้องเป็นต้นตาลโตนดด้วยนะครับแต่ว่าก็แอบมีเป็นต้นตาลที่มีลูกอยู่บ้างนะฮะนี่นี่นี่ต้นตาลต้นนี้มีลูกอยู่นู่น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 เห็นไหมฮะมีลูกอยู่เนี่ยฮะ เดี๋ยวเล็กซูมให้ดูนะ ต้นนี้เห็นมีลูกอยู่นะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นตาลโตนดแบบนี้นะครับไม่มีลูกเป็นดอกแล้วก็เหี่ยวไปเลย แอบเห็นรังแตนด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเล็กจะเดินไปถ่ายด้านหน้านู่นตรงบริเวณทางเข้านะครับสวยมากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยต้องบอกเลยว่าตามข้อมูลรายรายรับของของเขาเรียกว่าตามข้อมูลรายรับของประเทศนะเขาบอกว่าเป็นหน่วยงานที่ เอาเงินเข้ารัฐเยอะที่สุด นะเอาเงินเข้ารัฐได้เยอะที่สุดนะก็คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นแหละนะครับ นี่เลยสวยไหมฮะใครเนี่ยสนใจที่จะ รับโควต้าลอตเตอรี่หรืออะไรยังไงเนี่ยลองมาสอบถามดูนะแต่พี่เล็กไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับโควต้านะโดยส่วนใหญ่แล้วครับ จะเป็นโควต้าแบบแบ่งส่วนจังหวัดไง เลยไม่ค่อยทราบตรงนี้แต่แต่เท่าที่รู้ก็คือลองมาสอบถามที่นี่ได้นะก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นมูลนิธิหรืออะไรตรงนี้ฮะ ให้เรามาติดต่อสอบถามได้เนี่ยอยู่บริเวณเนี้ย แต่ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการแล้วก็ค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยฮะคือข้างในจะไม่ให้ถ่ายเลย นะครับให้ถ่ายด้านนอกได้ นี่ หลายคนก็อยู่หลายๆพื้นที่เนาะอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นแบบนี้ไงพี่เล็กก็มีโอกาสก็อยากจะนำเสนอแล้วก็ให้ข้อมูลกับทุกคนนะครับ เผื่อว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วจะต้องมาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ติดต่อพี่เล็กได้เดี๋ยวพามา <laughs> เดี๋ยวไปรับที่สนามบินครับ เดี๋ยวพามาไม่มีปัญหาเลย นะเพราะว่าเราทำงานอยู่แถวแถวนี้อยู่แล้วนะเกี่ยวกับลอตเตอรี่เกี่ยวกับอะไรเราก็จะค่อนข้างรู้นะแล้วรับขึ้นรางวงรางวัลพี่เล็กก็ มาขึ้นที่นี่นะครับให้กับแฟนเพจของพี่เล็กนะครับ โอ้โหเป็นตึกที่ใหญ่โตมากเลยนะครับ นี่แหละฮะแล้วเดี๋ยวพี่เล็กพาทุกคนไปดูด้านหลังนะก็จะมีอเมซอนแล้วก็ จะมีตรงนั้นจะเป็น <coughs> เหมือนเป็นสวนสาธารณะใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ก็คือบริเวณที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งอยู่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเป็นวังของรัชกาลที่สิบนะฮะตรงนี้เป็นวังของรัชกาลที่สิบ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ราชการเอาเป็นว่าเราโฟกัสสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันละกัน <laughs> จุดที่เราจะได้เงินล้านนะครับ <laughs> เขาบอกว่าคนที่ จะถูกลอตเตอรี่ก็ต้องเป็นคนที่เสี่ยงโชคนะครับคนที่ซื้อโอกาสนะคนที่ซื้อลอตเตอรี่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นคนบ้าหวยนะ เขาบอกว่าคนที่ซื้อลอตเตอรี่คือคนที่ซื้อโอกาสนะครับซื้อโอกาสให้กับตัวเองเราอาจจะถูกก็ได้เราอาจจะไม่ถูกก็ได้มันก็มันมันก็แล้วแต่ดวงแต่ทีเนี้ย ถ้าหากว่าเราไม่ซื้อเลยเราก็ไม่มีโอกาสตรงนั้นเลยนะมันก็ก็ก็นั่นแหละเขาถึงได้บอกไงครับว่าคนที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคือคนที่ซื้อโอกาสนะครับอย่าไปบอกอย่าไปมองว่าเป็นคนบ้าหวยนู่นนี่นั่นเฮ้ยทุกคนก็อยากรวยฮะทุกคนก็อยากรวยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพี่เล็กเองก็อยากรวยขนาดขายลอตเตอรี่อยู่แล้วเราก็ยังเสี่ยงโชคเองชุดสองชุดอย่างเงี้ยฮะเผื่อมันโป๊ะเชะขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็มันก็ช่วยเราได้นะครับช่วยเราได้เยอะเลยแหละนะครับถ้าเป็นรางวัลใหญ่ <laughs> นะโอเคนะฮะสำหรับใครที่ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะติดต่อพี่เล็กมาได้นะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากไม่กล้าพูดดังฮะอันนี้ขนาดไม่กล้าพูดดังนะรปภ.ยังมองเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ
Lekky story channel นะครับผมนะ